สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมเกาะข่าว9ในช่วงสุดท้ายนะครับยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์จลาจลในพม่าเพิ่มเป็น 40 คนแล้วนะครับหลังเจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 8 ศพครับ สื่อของทางการพม่ารายงานว่าเจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 8 ศพในระหว่างการทำความสะอาดเมืองเมติลาทางภาคกลางหลังเกิดเหตุปะทะกันระหว่างชาวพุทธและชาวมุสลิมเมื่อหลายวันก่อนทำให้ยอดผู้เสียชีวิตในขณะนี้เพิ่มขึ้นเป็น 40 คนขณะที่บ้านเรือนประชาชนจำนวนมากถูกวางเพลิงเสียหายราบคาบ
ရွာ ကနေနဲ့ ပဲလာပြ တိုင်းဘူးလည်းမ သိဘူးဒီ ကောင်တွေက
ทำให้มีผู้ไร้ที่อยู่กว่า
ဒါပေမဲ့ကိုက လည်းတ ငယ်ပြင်တာ ပဲ ဆိုတိုင်းက နေပြီး နေကြ
12,000 คน ส่วนปมความขัดแย้งรอบใหม่นี้คาดว่าเกิดจากการโต้เถียงกันระหว่างเจ้าของร้านทองในเมืองเมติลา
သူမ သိသူ မသိအဲ့လို မျိုးပေါ့ တိုင်တီ တာတီ တာနာမည် မသိ ရွာပါအဲ့ ဒီသိပြီး တော့တီးရ လူလည်း ရှိတယ်လို့
ซึ่งเป็นชาวมุสลิมกับลูกค้าสองสามีภรรยาซึ่งเป็นชาวพุทธจากนั้นเหตุการณ์เกิดบานปลายจนกลายเป็นการจลาจลนับเป็นเหตุปะทะกันระหว่างกลุ่มคนต่างเชื้อชาติครั้งรุนแรงที่สุดในปีนี้หลังจากเมื่อปีที่แล้วเหตุการณ์จลาจลในรัฐยะไข่ได้ฆ่าชีวิตผู้คนอย่างน้อยถึง
နေပါဘူးနော်။
180 คนและอีกกว่าแสนคนต้องไร้ที่อยู่อาศัยครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยเดินหน้าสร้างรถไฟสายสีแดงบางซื่อรังสิตระยะเวลาการดำเนินงาน 4 ปีครับ ขณะนี้มีความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการระบบรถไฟชานเมืองหรือรถไฟสายสีแดงบางซื่อรังสิตโดยมีการลงนามสัญญาจ้างงานกับกลุ่มบริษัททีมแอสโซเซีเอชั่นมูลค่า 89 ล้านบาทคาดจะเสร็จภายใน 4 ปีนายประภัส จงสงวนผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยกล่าวว่าขณะนี้บริษัทเอกชนได้เข้าดำเนินการแล้วโดยเข้าพื้นที่เตรียมการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาคาดจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการภายใน 4 ปีแม้ยังมีปัญหาเรื่องการรื้อย้ายผู้บุกรุกที่ดินรถไฟที่อยู่ในแนวเส้นทางการก่อสร้างซึ่งมีการเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเดิมที่สำรวจไว้ 500 รายแต่ปัจจุบันเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 กว่ารายจึงจำเป็นต้องขอวงเงินงบประมาณในการชดเชยให้กับผู้บุกรุกที่ต้องรื้อย้ายสิ่งปลูกสร้างออกจากแนวพื้นที่เตรียมนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาส่วนการทุบเสาตอหม้อเดิมของโครงการโฮปเวลทางผู้รับเหมาจะเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดและกำลังพิจารณาในรายละเอียดว่าการก่อสร้างจะใช้ฐานรากเดิมในสัดส่วนเท่าใดครับ เวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับกลับมารับชมข่าวจากสำนักข่าวไทยในช่วงข่าวภาคค่ำครับสวัสดีครับ